ปอก แก้วมังกรกินหวานหวาน แซ่บๆจักคำกันนะ
พี่มอน
เอายังล่ะจำปี
เอาพ่อใหญ่มอนได้เสือยัง
โอ้ยจักไปไสบูตั้งแต่พัดเป็นผู้ใหญ่บ้านใหม่นี่บ่อยู่เฮียนอยู่ซ่านจักเทื่อจักไปไส
ก็ธรรมดาล่ะเฮ้อตัว ออกตัวตาลูกบ้านก็ธรรมดาของผู้ใหญ่บ้านไหม
อือเอาไปยังล่ะ
นี่เด้ กาแฟบีสตองกับบีบันเฮิบพ่อใหญ่มอนเราฝากข่อยไปซื้อ
โอ้
เอ้านี่ บ่ท่านพ่อเราอยู่ก็เลยเอามาให้อยู่เฮือนนี่ล่ะ
เออเออเอาเดี๋ยวเรามาสิเอาให้เราดอก
จากสั้นข่อยเข้าไปในบ้านก็เด้อ
โอ้ผู้ใดวะเห็นแต่หลังไว้พอเสือตัวนั่นไหม พอดีละ ท่าน ท่านท่านท่านเห็นหยังครับเห็นหยัง
เอ้านี่บอล เว้ยนั่งหายใจถิ่มซื่อนี่แหละบ่มีเวียก
เบ้ยตอบกวนแต่ว่า
คือสิเอา
บ่บ่ละอันจังซี่ดอก
ว่าจังได
มีแนวอยากให้มาซอยเหลือได้เดี๋ยวนี้
โอ้มีหยังเฮียมอน ว่ามา
ในฐาน ในฐานะเป็นข้าราชการเก่าเนาะ
เออ
อบตก็ได้เป็น
เออ
ผอก็ได้เป็น
โอ้ยจิบจิบบอกมาเลยบอกมาเลยอยากให้ซอยหยัง
นี่ยังก็ผอยังก็
เออผัวอีอ้อยบ่
<laughs> นะ เจ๊
เออ
โอ้ยเว้านัวหัวมวนกันนะเฮาส่งคืออยู่ดอก
เออ
ไป ค้ำรถให้แน่
ขับรถ โอ้ยบ่มีปัญหาดอก
นั่นเด้ได้การเลย
จิบจิบ
โอเคโอเค
เรื่องหมู่นี่หั่นน่ะจิบจิบ
ไปไปไปนะ
แต่ว่าข่อยตันละเด้
เอ้ย ตันแล้ว
เออ
เอาคือว่าจิบจิบจะมาหัน
กันยังว่าจิบจิบนั่นแหละข่อยก็ตันคือกัน
อาศัยบ่ได้ตุลีตัวนี้แม่
เออเจ้าก็ลองไปปรึกษาผู้ใหม่เบิ่งเด้อ
โอ้ผู้ใดเนาะบาดนี้เนาะ คู่อุ้ม เนาะ
เออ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 
เอาเอา ตันกับตันอยู่นี่ละเจ้า
ข่อยข่อยตันข่อยตัน
โอ้ยไปหาไผเนาะบาดนี้คู่อุ้มเป็นไดเนาะบัดเนาะ
แต่ข่อยก็ตันคือกันไว้เนาะ
โอ้พอดีตัวนี้ คู่อุ้มมาแต่ไส
เอามาแต่โรงเรียนว่าสิไปหาไอ้เสิร์ช
โอ้ไปหาเราให้หยัง
เอาสิไปทวงเงินเล่าหันเดหนี้สามร้อยตะผุน
แต่พุ่นน่ะ
แม่นจ้า
ป้าดพ่นจ่ายเทื่ออยู่
จ่ายแล้ว
เอา
ร้อยหนึ่ง
จ่ายร้อยเดียว
แม่น
<laughs> ตะโดนมาได้แล้วนี่ร้อยหนึงนี่
เดือนที่แล้ว
เดือนละร้อย
แม่นจ้า
โอ้ยปานค่าเน็ตโทรศัพท์เว้ย
<laughs>
มึงสิ ว่าสิ ออกรถได้เดี๋ยวนี้
โอ้ ออกรถยังล่ะ
ออกรถเก๋งแล้ว
โอ้ ดีใจน้ำเด้อเป็นผู้ใหญ่บ้านจังตั้งสี่แม่
เออก็ว่าอยู่น่ะซุมอบตเขามีขี่เบิดเนาะผู้ซอยก็มีรถขี่เจ้าของขี่แต่บ่ใส่ห้าง
โอ
ก็เล้ยว่าอยากมาปรึกษาซั่นนี่
ปรึกษาอันใดล่ะ
ไปค้ำให้แน่
ฮะ
ไปค้ำให้แน่
ไปค่ำ
เออ
โอ้เดี๋ยว ฮัลโหล ฮัลโหล ไอ้เสิร์ชบ่
เอา
โอ้จ้าจ้ากำลังเข้าไป โอเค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 
อิหยังอิหยังบัดนี้ เอาเดี๋ยวโคมโคม โคม จะพาไปโอ้ยเห็นแตะดากไวๆบาดนี่ โอ้ บ่มผู้อยู่เฮียนดอกติสิไปค้ำให้ นี่มันแต่เฮียนเดียวกันนี่ละ อือ เสียหลักเลยบาดนี้ บ่ลงสมุดเขียวเกษตรกรให้หวนเจ้าคนบาดนี่ อือวนเด้บ่มผู้อยู่เฮียนดอก อยู่พอดี เห็นหยังอยู่ละเท้า
เป็นหยังพ่อใหญ่มอน
โอ้คือเป็นคนหูผู้ดีแท้ว่า อัน เฒ่า
มันหยัง
ไปค้ำประกันรถให้ข่อยแหน่
เอา เว้าอยู่นี่สิออกรถซั่นติ
โอ้ยก็ออกรถแล้วเนาะ นั่นผู้ช่วยเราก็มีรถ อบตเราก็มีรถข่อยเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับขี่แต่มอเตอร์ไซค์ห้างอ่าค้ำให้นะค้ำให้นะ
มีเงินจักบาทสิไปออกรถเดี๋ยวนี้
โอ้ยเหลือ หนี้เหลือสินใส่หนี้ร้าน ค่าร้านนั่นร้านนี้แล้วก็สิบ่เหลืออยู่บางสี่ห้าหมื่นพอได้ดาวอยู่บ่
ห้าหมื่น
อืม เนาะเฒ่าเนาะ
เงินห้าหมื่นเจ้าสิเอามือใดล่ะเฒ่า
โอ้ยคือว่าสิเอามือสองนี่ล่ะมันจังสิงวดบ่แพงเนาะเฒ่าเนาะ
โอ้ยสิเอามาอีหยังรถมือสอง
หึ
จักสิถืกคันดีจักสิถืกคันห้าง จักสิถืกคันต่ำคันมุนคันเพคันส้นมา คันเลือกได้ดีก็ดีได้มือสองคันเลือกบ่ได้ดีก็ มุนเอเล่ละรถเที่ยวต่ำเที่ยวห้างเที่ยวซ่อม
เออ
ก็สิเสียเงินตืมอีกข้อยว่า
โอ้ยกะซั่นเอาป้ายแดงเนาะเฒ่าเนาะป้ายแดงเลย
ป้ายแดง
เออ
สิบ่ยากนำประกันอีกติล่ะ
เอ้าจังได๋สิยากนำประกัน
ยากนำประกันตัวเจ้าน่ะตาบ่ดีขับรถแล้วก็สิไปตำนั่นแล้วก็สิไปส้นนี่ก็สิยากนำเอิ้นประกันมาเคลมอีก
เอ้า วันนี้สิเฮ็ดจั่งใดซั่นน่ะ
เอาจั่งซี้ซะข้อยว่า
เอาแบบใด
เจ้ามีเงินดาวน์ห้าหมื่นแม่นบ่
แม่น
เอามาดาวน์ข้อยนี่
เอา ดาวเจ้าจั่งใดนี่
ดาวน์ข้อยตัว เงินตั้งว่าห้าหมื่นดาวน์ข้อยไปแล้วสนุกขี่สนุกต่ำสนุกส้น
สนุกตามสนุกซน
อืม
เฮ้ย
นี่อีมันเหือบ นี่กาแฟบีสตอง ไปไปส้นมาแรง
ไปซน
อืม
ว้า
สนุกต่ำสนุกส้นเอาไม่ค่อยโลดเงินห้าหมื่นจะไปดาวน์ยากรถน่ะ